สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะพูดถึงการอ่าน chord sheet นะครับหรือว่า chord chart หรือว่าผังคอร์ดหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเพลง หลังจากที่เราได้หัดเล่นคอร์ดกีตาร์มาแล้วนะครับพอเล่นคอร์ดกีตาร์มาแล้วเราก็เล่นคอร์ดชุดเล่นคอร์ดให้มันต่อกันนะอันนี้เป็นเรื่องปกติพอได้กลุ่มคอร์ดสักกลุ่มเนี่ยหรือว่าเราไปดูเพลงที่เราเล่นเนี่ยพอคอร์ดมันครบหัด C หัด E minor หัด A minor หัด D minor หัดคอร์ดพวกนี้มาปุ๊บก็จริงก็เริ่มเพลงง่ายๆได้เลยนะครับอย่างเพลงนี้คีย์ C เนี่ย มีให้เล่นกันโอ้โห แหลกลานเลยนะครับซึ่งตามปกติแล้วนักกีตาร์ก็มักจะแต่งเพลงมาจากคีย์พื้นฐานของกีตาร์อยู่แล้วนะครับในลักษณะการเล่น นะครับอ่าเพลงนี้เป็นเพลงของพี่เสกนะครับเฮียของเรานี่เองนะครับพี่เสกก็ ไม่ตายหรอกเธอนะครับเพลงนี้เมื่อก่อนผมก็หัดเล่นกีตาร์จากเพลงนี้เหมือนกัน นะครับที่เอามาคุยวันนี้เพราะว่ามันง่ายนะครับเห็นชัดนะครับ อ่ะมาดูกันบางคน ถ้าไม่เคยเจอ คอร์ดอย่างนี้บางทีไปดูในอินเทอร์เน็ตครับหาอินเทอร์เน็ตบางทีเราไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง นะครับตามปกติแล้วถ้าโผล่มาปุ๊บเนี่ยเรามักจะเจอตรงนี้ ซึ่งจะเขียนว่า intro แต่เพลงนี้ไม่มี intro นะครับตัวหนังสือผมไม่ค่อยสวยตอนเด็กๆไม่ค่อยตั้งใจเรียน ครับ I N intro ซึ่ง เวลาเจอเพลงก็จะเจอ intro ก่อน intro เหมือนคำนำนะครับเหมือนคำนำเหมือน บทนำเข้าสู่บทเพลงไตเติ้ลหนังอะไรลักษณะประมาณนี้นะครับแต่เพลงนี้บังเอิญว่ามันไม่มี ก็เลยต้องตัดให้มันผ่านไป นะครับเพลงนี้จะขึ้นด้วยคำว่า tune down เศษหนึ่งส่วนสอง to E flat นะครับก็คือให้ลดสาย ทุกเส้นลงอย่างละครึ่งเสียง มันก็จะได้ E flat จูน นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จูน E flat ถ้าเวลาเล่นปกติก็จะไปตรงกับคีย์ B ตามหลักแล้วนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้ตั้งจูน E flat ก็เล่น C ตรงๆไปเลย นะครับแต่เสียงร้องก็จะสูงกว่าปกติหน่อยเวลาไปเล่นกับต้นฉบับเป็น YouTube เพลงต่างๆ เอ็ม พี สาม หรือสารพัดวิธีการที่เราเปิดเพลงของเราเนี่ยบางทีคีย์มันอาจจะไม่ตรงก็ตัดปัญหาไม่ต้องไปสนใจตัวนั้นไปเล่นอย่างเดียวนะครับก็พอ เพลงนี้ไม่มี intro นะครับตั้งสายทุกสายลงครึ่งเสียง ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะครับคนที่เล่นใหม่ๆก็ ที่จริงจูนสายลงครึ่งเสียงก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่ามันลดความตึงของคอสายกีตาร์มันก็จะหย่อนลงอัตโนมัติด้วยนิดหนึ่งนะครับทำให้สายนุ่มขึ้น ต่ำลงนะครับเล่นสบายขึ้นด้วยนะครับแต่ไม่จูนก็ไม่เป็นไรตั้งปกติแล้วก็เล่นไปเลยนะครับ อ่ะเพลงลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเล่นก็จะเล่นมาทีละท่อนนะครับนี่ท่อนหนึ่ง เนี่ยท่อนที่หนึ่ง นะถ้ากล้องมันโฟกัสลายตาหน่อยก็ต้องขออภัย นะครับอันนี้ท่อนที่สองนะครับ อันนี้ท่อนที่สามท่อนฮุกท่อนพวกนี้มักจะมีดอกจัน เครื่องหมายดอกจันนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้รู้ว่าเราต้องย้อนมาตรงนี้นะ ด้วยเนี่ยไอ้จุดเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ ผ่านมาถึงท่อน instru instru นะครับย่อมาจาก instrument นะครับแปลว่าเครื่องดนตรีก็เป็นท่อนโซโล่บางบางเพลงเขาก็จะเขียนว่าโซโล่อย่างนี้เลยนะครับก็เป็นคอร์ดตุ๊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 ดให้เราเล่นไป นะครับแล้วก็มันก็จะมาเล่นท่อนต่อไปนี่นะครับ ท่อนต่อไปเสร็จปุ๊บเจอย้อนหนึ่งดาวก็ย้อนไป นะครับอ่ะอันนี้ย้อนหนึ่งดาวหนึ่งดอกจันสองครั้ง หลอกให้รักให้รออยู่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ตายหรอกเธอหลอกให้รักอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ไม่ตายหรอกเธอนะครับ นะ นะครับเสร็จแล้วก็ จะมาเป็นท่อนเสริมเหมือนอันนี้ท่อน landing เหมือนลงจอดเบรกสุดท้ายก่อนจอดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไปตามท่อนอย่างนี้เลยนะครับตามปกติของเพลงทุกเพลงที่เขาเขียนเนี่ยถ้าเขาเขียนถูกเนี่ยคอร์ดมันจะต้องกับตัวหนังสือคำคำนั้นพอดี อย่าได้ C อย่า E minor ให้ฉันเข้าใจ A minor เนี่ยมันจะต้องตรงตามนี้เลย นะครับ ก็เรามักจะเจอการแบ่งห้องอย่างนี้ครับ ในเพลงเห็นหนึ่งห้องอย่างเงี้ยถ้าเพลงเป็นปกตินะเพลงสมัยทั่วไปปกติเนี่ยก็จะห้องละสี่จังหวะ สี่จังหวะอันนี้มันมีสองคอร์ดก็แบ่งกันคนละครึ่งโอ้เข้าเข้าตามหลักคนละครึ่งพอดีเลยนะครับนี่ คนละสอง C C E minor E minor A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  minor ก็ตรงสี่พอดี สอง สาม สี่แต่ไม่ต้องไปเขียนให้มันวุ่นวายเหมือนผมนะ ห้องอื่นๆเราก็อ่านตามเนี้ย เวลาเราเล่นคอร์ดเราก็หัดเล่นเป็นห้องเป็นห้องไป คอร์ดชุดนะครับใครเจอใครที่เล่นกีตาร์ใหม่ๆเจอพวกคอร์ดเซเว่นทั้งหลายแหละ ตัดสัญชาติเซเว่นมันออกไปเลย แค่นี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปใส่ใจกับมัน บางทีถ้าผมมาปุ๊บเราไปพยายามที่จะเล่น สร้อยพวกนี้ นะครับ มันทำให้บางที มันเขาเรียกว่ามันตัดกำลังเรา เนี่ยเราก็ตัดออกไปเล่นธรรมดาให้คงสัญชาติไว้สองอย่าง major กับ minor ก็ได้นะครับยังไม่ต้องไปใส่รายละเอียดมากเดี๋ยวค่อยไปหัดทีหลังแล้วก็เอามาใส่ในเพลงนะครับพอหัดได้ก็เอาค่อยมาใส่ในเพลงก็ได้ก็เล่นคอร์ดห้วนๆเป็นเป็นไปตามปกติ นะครับแต่จะทิ้งไม่ได้นะครับ E ก็ต้องคือ E เนี่ย ต้องพยายามทำให้ได้ เพราะตัวนี้เขาเขาตั้งใจให้เป็นคอร์ด E นะครับเราจะไปตัดเราไปอ้าวเป็น E เอ้านี่ minor เอา minor มาใส่ ที่จริงก็ได้นะครับแต่พยายามนิดนึงเถอะนะครับให้เล่นเป็น E ให้ได้ แค่ตัดพวกเซเว่นออกมันจะง่ายสำหรับบางเพลงบางเพลงที่มันเป็น F minor เซเว่นอย่างเงี้ย G minor เซเว่น F sharp minor เซเว่นอย่างเงี้ยเราตัดเซเว่นออกก่อน เล่น F sharp minor เฉยๆเนี่ยเล่น E minor เฉยๆ E เฉยๆนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยพอเราเล่นมาปุ๊บคอร์ดมันก็จะตรงตามตัวหนังสือเลย อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิดสอง สาม สี่ คิด สาม สี่ ให้ G G อย่าบอกกับ C ว่าเธอ E minor เนี่ยนะครับ แล้วก็ E ตรง สาม สี่ D นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะแบ่งแบ่งกันไป นะครับใครไม่แน่ใจเล่นแรกๆก็แบ่งเลยครับ อย่าได้ สี่ สอง E minor แล้วก็ เป็นที่รู้กันแต่ไม่ต้องไปขีดงิกๆเหมือนผมก็ได้งิกๆไม่ต้องไปขีดก็ได้นะครับ จะได้สะอาดตาบางทีเราไปดูถ้าไปดูเดี๋ยวนี้ไปดูจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็มันมันเป็นลำบากที่จะเอาไปขีดข้างในนะแบบนี้เราก็ดูเราก็พยายามทำความเข้าใจง่ายที่สุดก็คือมันก็จะตรงกับตัวคำคำร้องเราจะเล่นเพลงไหนอันดับแรกหนึ่งคือเราต้องร้องได้อยู่แล้วแล้วเราถึงพยายามที่จะมาเล่นมัน นะครับในลักษณะนี้นะครับ ฉันเข้าใจผิดสองสาม อย่าทำให้คิด สองสามสี่ ให้สองสามบอกกับฉัน ว่าเธอรักนะครับได้โปรดอย่าหลอกว่ายังมีใจเนี่ยอันนี้ก็แบ่งไปเลยตัวละสองนี่ไง หนึ่งสอง อย่าเลยสองสามไม่อยากรับ G สอง G กับฟังนี่ตรงกัน เนี่ยนะครับเนี่ยมันก็เลยต้องตรงกันลักษณะนี้ โปรดจะถามอันนี้มันก็คล้ายๆกับข้างบนถ้าเล่นอันนี้ได้ก็เล่นเหมือนกันส่วนใหญ่เพลงจะเป็นอย่างนี้แหละครับ อันนี้อาจจะเป็นท่อน A นะอาจจะเป็น A เอ หนึ่ง A บวกหรือจะเป็นท่อน B ก็ได้แล้วแต่ คนจะแบ่งถ้า กล้องกล้องนี้ผมใช้เว็บแคมนะ มัน ถ้ามันทำให้ลายหูลายตาเราต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็พยายามจะมาอธิบายง่ายๆสักวิดีโอ เนี่ยโปรดอย่าถามมันก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมใครที่เล่นคอร์ด F ไม่ได้ในในคีย์ C นะ แรกๆให้ใช้ D minor แทนไปก่อนเสียงมันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะทำให้เล่นเพลงได้ง่ายขึ้น นะครับ ลองดูได้ มันอาจจะไม่แบบ ตรงเดี้ยตาม สโลแกนเสียงตามโน้ตของเพลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใช้ D minor แทนไปก่อน อย่างเมื่อก่อนผมหัดเล่นแรกๆนะ ผมเล่นเล่นแค่นี้ สามท่อน แล้วก็เปลี่ยนไปเล่นเพลงอื่น นะครับ ก็เล่นน้อยๆก่อนก็ได้ วันข้างหน้าเราเล่นได้เราก็มาขยายจนจบเพลง วิธีการเล่นที่ง่ายที่สุดนะครับ ในการเล่นเพลงพวกนี้ก็คือการดีด คอร์ด กับจังหวะเนี่ยนะครับหนึ่งจังหวะ ดีดหนึ่งครั้งพอ นะครับ หนึ่งก็ C C E minor E minor A minor A minor นะครับเนี่ยแล้วก็ D minor คิดว่ามีใจให้สอง สามสี่เนี่ย ก็ดีดใช้มือขวาดีดหนึ่ง สอง สาม สี่เน้นให้มือขวาดีดเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ สี่ถ้าเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันเนี่ยให้มือขวาไปก่อนให้มือขวาดำเนินจังหวะถ้าเร็วไปก็พยายามดึงให้ช้าลง C E minor A minor สอง สามเปลี่ยน D minor สอง สามเปลี่ยน G สอง สามเปลี่ยนเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปตามนี้นะครับพอเล่นได้ก็ค่อยขยายก็ได้ นะครับ เนี่ยพวกถ้าเซเว่นเล่นไม่ได้ก็ตัดออกเล่น E เฉยๆ E minor เฉยๆ E minor เฉยๆ F ไม่ได้เล่น D minor แทน ถ้าในคีย์ C นะ พอเราเริ่มเล่นเพลงเพลงนี้ได้เราก็ค่อยไปต่อเพลงอื่นที่ว่าใน เป็นคีย์เดียวกันพอเล่นเพลงอื่นลักษณะที่เป็นเป็นคีย์ C เนี่ย นะครับเพลงต่อไปมันก็จะใช้คอร์ดปกติเหมือนกัน มันจะเพลงนี้ก็จะมีเฉพาะตัว D ตัวนี้ที่เป็น คอร์ดที่มาทำหน้าที่ส่งหา G แค่นั้นเองนะครับที่จริงมันเป็นคอร์ดนอกคีย์ นะครับ F เล่นไม่ได้ใช้ D minor แทน เนี่ยนะครับคอร์ดมันก็จะตรงกับตัวหนังสือ เนี่ยถ้าเราเล่นไปตามนี้ก็ดีดลงไปก่อน นะครับก็เนี่ยหลังจากที่เล่นคอร์ด นะครับเล่นคอร์ดพอสะสมคอร์ดได้แรกๆในสะสมคอร์ดก่อนพอคอร์ดครบไปแอบไปดูในเพลงที่เราชอบไปนะเพลงไหนคอร์ดครบพอจะเล่นได้ก็หัดเล่นเพลงนั้นไปเลย นะครับเรื่องอื่นอย่าเพิ่งสนใจเล่นเยอะๆเล่นได้นิดเดียวก็ไม่เป็นไร ค่อยมาเล่นเพลงอื่นต่ออ่าหมดนะครับ หน้านี้หน้าฝนหมดมาเยอะนะครับ อ่ะนะครับ ก็ที่จริงน่าจะไม่ยากนะครับ ก็ลองลองเล่นดูนะครับ นะนะครับคราวนี้ ผมก็จะมาเล่นแบบง่ายๆตามที่ผมคุยไว้เมื่อกี้นะครับ ง่ายๆก็ ดูกันว่าคอร์ดมันจะแทนหรือว่ามันจะตรงไหมก็นี่ตามนี้เลยนะครับแม้ผมมาปุ๊บก็อย่าได้ไหม นะครับก็ดีดครั้งเดียวพออย่าทำให้ฉันเข้าใจผิดสอง อย่าทำให้คิด นะครับ ให้คิดว่ามีใจให้ บางคนหัด จี เซเว่น มาก็ใช้ จี เซเว่น แต่ในพังคอร์ดเขียนเป็น G ก็ใช้ G ก็ได้ให้ อย่าบอกกับฉันว่าเธอรักนะครับ ได้โปรดอย่าหลอกว่ายังมีใจ อย่างเลยใช้ ดี เซเว่น กันนะตรงนี้ที่จริงนะ เลย ไม่อยากรับฟัง เนี่ยครับก็เล่นไปตามพังคอร์ดเลยโปรดอย่าถาม ว่าฉันนั้นคิดอะไรอยู่ สาม ไม่อยากให้รู้ ว่าฉันกำลังทำใจ สอง สาม นะครับเนี่ยมันก็จะลงตามตัวหนังสือเลย รู้สักนิด แค่อยากจะบอกว่าฉันเสียใจ ที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน ก็เล่นไปตาม คอร์ดเขาว่ามาเลยเราก็ดีดมือขวาปกติก่อนถ้าคอร์ดมันบอดนะสมมติว่าเล่นไปแล้วเจ็บโอ้เจ็บมือหลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉันบอดนิดหน่อยช่างมันต่อไปให้จบฉัน ทุ่มเทหัวใจ ที่จะทำให้รักนะครับก็พยายามรันคอร์ด ไปให้ให้จบ รันมือขวาไปให้จบเล่นไปให้จบเพลงก่อน รักบอดสนิทเลยรักฉันเคยถอนตัวถอนใจ ลองจับคอร์ด F ดูหักขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอบอดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเธอ เนี่ยบางทีมันเป็นไปได้ยากที่ผมมาปุ๊บแล้วมันจะไม่บอดเลยอย่างน้อย C เนี่ยมันต้องบอดสายหนึ่งเพราะว่านิ้วเราไปกดเนี่ยมันไปเฉี่ยวโดนเธอปอกปอกช่างมันเธอ เรารู้ว่าบอดตัวไหนเราก็อย่าไปเน้นมันมากให้มันบอดกีตาร์มีต้องหกสายก็ดีดสายอื่นๆไปก่อน เธอ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองแทนแทนแทนให้ดูนะครับอย่างเช่นแต่ขาดเธอไปที่เป็นคอร์ด F ไม่ตายไม่ตายเราเรียกว่ามันใช้ D minor แทนได้หรือเปล่า นะครับหลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจ ที่เธอทำให้รักนะครับ รักจนการถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไปเห็นไหมแต่ขาดเธอไป ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ ใช้ D minor แทน F ไปก่อนก็ได้นะครับถ้าบางทีถ้ามันยากนะครับ เนี่ยอยากให้รู้สักนิด ถ้านี้ถ้า E minor ไป E มันแค่เพิ่มนิ้วนิ้วเดียวใช่ไหมอยากจะบอกว่าฉันเสียใจเนี่ยที่เธอมีใครตามปกติต้องเป็น F ที่เธอมีใครเนี่ยใช้ D minor แทนเลยเธอมีใคร เธอปิดบังฉันเสียง มันเป็นโน้ตในคอร์ด D minor อยู่แล้วมันก็พอที่จะถั่วไทยกันไปได้เธอมีใคร เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอก ดีดลงอย่างเดียวก็ เล่นเพลงทุกอย่างเริ่มต้นได้ทุกเพลงนะครับเล่นให้มันจบเพลงก่อนแล้วค่อย up level มันขึ้นไปเรื่อยๆให้มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับพอเล่นถนัดคล่องขึ้น นะครับถ้าเราไม่ยอมที่จะพยายามดันด้นให้มันจบเพลงเนี่ยโอ้ยขอเพลงนี้บอดมันก็ไม่ไม่จบสักที นะครับจบตามสามท่อนเหมือนผมบอกแค่นี้ก็ได้นะครับแล้วก็ เล่นแบบอื่นต่อไปเอาเพลงที่มันเป็นคีย์ C เหมือนกันเนี่ยมาเล่น ครับ วันข้างหน้าก็หัดเกา ก็เอาการเกากีตาร์ง่ายๆมาใส่ นะครับดีดคอร์ดวิธีอื่น จะทำให้ฉันเข้าใจผิด ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงนะครับที่จริงเพลงนี้ก็สามารถเล่นไปได้ตามเลเวลของเราไปเรื่อยๆนะครับข้างหน้าเล่นเก่งๆแล้วก็มาเล่นแบบที่เราชอบเอง เนี่ยนะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับก็เนี่ยถ้าเริ่มต้นเล่นง่ายๆอันดับแรกคนที่เริ่มต้นเล่นกีตาร์ก็ต้องสะสมคอร์ดเล่นคอร์ดให้ต่อกันเล่นคอร์ดชุดแล้วก็เล่นเพลงเลยนะครับเล่นเพลงเยอะๆตัวเองจะได้ไม่เบื่อ นะครับวันนี้ สองสาม วันเพิ่มได้หนึ่งเพลงวันนี้เพิ่มได้สองเพลงไม่เป็นไรสะสมไปเรื่อยๆเพลงหนึ่งไม่ต้องจบก็ได้เล่นได้สามท่อนก็คือสามท่อนนะครับเก็บไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีเพลงน้อยเราก็จะเบื่อตัวเองนะครับเล่นเพลงแล้วก็เก็บปริมาณเพลงไปเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับสวัสดีครับ